ใช่ค่ะ ต้องติดตามเลยเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยโลกออนไลน์เอ่อสื่อโซเชียลเนี่ยคือเราต้องเรียนรู้สม่ำเสมอตลอดเลยเพราะว่ามันจะเปลี่ยนแปลงแล้วก็ไปเร็วมากๆเราต้องคอยอัปเดตอยู่ตลอดตลอดเวลาเลยค่ะอย่างแบบแอปพลิเคชันอะไรที่เราแบบใช้กันอยู่อย่างเงี้ยค่ะมันก็ต้องอัปเดตในทุกๆปีว่ามันมีเทรนด์อะไรใหม่เขาอัปเดตอะไรเพิ่มเติมไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องคอยติดตามอย่าให้ตกเทรนด์
จริงๆเรามีวิธีคัดกรองไงเพราะบางอันมันก็แบบเป็นสร้างเพื่อเอายอดแชร์ยอดกระแสเป็น fake news อะไรอย่างเงี้ย
อืมหมายถึงแบบพวกพวก
สื่อออนไลน์ที่เราติดตามในฐานะเป็นผู้บริโภคคนหนึ่งเรามีวิธีคัดกรองคัดสรรยังไง
สื่อออนไลน์ต่างๆใช่ไหมคะ อืมก็คิดว่าเราถ้าถ้าเราเป็นผู้ผู้ที่ใช้งานมันจริงๆอะค่ะเมื่อกี้คิดว่าเดี๋ยวเราน่าจะรู้เองว่าเอ้ยอันไหนคือของจริงอันไหนคือแบบว่ามาแค่ช่วงช่วงช่วงเราก็จะหายไปอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ถ้าสมัครแม็กกี้มีวิธีดูยังไงว่าอันนี้มันจริงไหมหรือว่าเพราะบางทีมันก็ขึ้นมาใน feed ที่เราเลื่อนไปเอง
เราเมื่อกี้ใช้ความรู้สึกมากกว่าว่าเอ้ยเรารู้สึกว่าเราสบายใจกับการที่จะใช้แอปพลิเคชันตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเรารู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยมันส่งผลประโยชน์ให้กับเราให้ประโยชน์กับเราให้ความรู้กับเราหรือมันสามารถที่จะแบบพัฒนาต่อยอดอะไรให้มันเกิดในเรื่องที่ดีๆได้อย่างเงี้ยค่ะเมื่อกี้ก็จะจะนิยมใช้ตัวนั้นนั่นก็คือเหมือนกับเป็นวิธีการคัดเลือกของเราเองด้วยค่ะ
อืมสุดท้ายด้วยความที่เราเป็นคนบันเทิงเหมือนกันและงานนี้มาจัดเพื่อเด็กรุ่นใหม่เราอยากจะแนะนำน้องๆไงที่ถ้าจะต้องก้าวเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของวงการนี้
คิดว่าแนะนำน้องๆยังไงคิดว่าตอนนี้น้องๆเนี่ยติดตามเทรนด์อยู่แล้วเป็นเป็นเด็กรุ่นใหม่ gen ใหม่ที่ยังไงก็อยู่ในในเทรนด์อยู่แล้วนะคะก็คิดว่าน้องๆน่าจะเก่งกว่าพวกเรา <laughs> เยอะนะคะมีแค่คนรุ่นหลังเนี่ยแหละค่ะที่เหมือนกับว่าต้องคอยต่อเนื่อง
ต้องอัปเดต
ต้องคอยอัปเดตอัพเวอร์ชัน
เออ
นะคะไม่งั้นก็เดี๋ยวเครื่องจะค้าง
อ่า
อ่าแต่เด็กรุ่นใหม่เนี่ยเขามีการแบบ auto auto update กันอยู่แล้วเราก็ต้องไปให้ทันเขานะคะ
อืมสำหรับเราเราอยู่คนเรารุ่นไหน
ยุคไหนจะเราคือ gen อะไรอ่ะเราคือ
เราอยู่ gen ไหนกึ่งกลางไหน
gen อะไร
หรือเป็นรุ่นพี่หรือว่าเป็น gen ล่าสุดที่เพิ่งเกิดเมื่อต้นปี
ฮะ gen beta
gen โอ้เออ
โอ้โห
เออเพิ่ง
กล้า
ได้ได้ได้อยู่
กล้านะ
ยี่สิบสองวันเองนะเบต้า
อ่าหน้าเราได้
อุ้ยแต่ว่า
ยี่สิบสองวันเองนะ
พรุ่งพรุ่งพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็วันเกิดแล้วก็จะอายุเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งปี
หน้าเราเบบีอยู่ อ่า
เออเป็นไง
birthday พอดี
อ่างั้น
บ้างรู้สึกไงบ้างพอตัวเลขมันขึ้นไป
ก็เป็นแค่เพียงตัวเลข
ค่ะ
เพราะว่าเราก็ยังหน้าเด็กอยู่
เออ
อ่า
ทุกๆปี
อ่าอ่าอ่า
อืม
พบหมอ <laughs> ใช่
จริงๆพอมันเกิดปีนี้มันมันเปลี่ยนแปลงกับชีวิตเรายังไงบ้าง
ปีนี้ดีมาก คือบอกเลยว่าเหมือนอ่ะที่มันผ่านมาเราก็ไม่ต้องพูดถึงว่ามันผ่านอะไรมาบ้าง แต่ก็ต้องขอบคุณในปีที่มันผ่านมาทำให้เราแบบเหมือนเจอทั้งเรื่องที่มันต้องอดทนเยอะกับเรื่องที่แบบเราต้องฝ่าฟันค่อนข้างเยอะต่อสู้เยอะ มันก็เป็นอะไรที่ทำให้เราได้เก่งแล้วก็พัฒนาตัวเอง รู้สึกว่าปีนี้มีความมั่นใจในตัวเองเพิ่มมากขึ้นมาก แล้วก็เริ่มต้นด้วยแบบงานที่ดีมากๆเลยตั้งแต่ต้นปีเลย ได้รับข่าวดีค่อนข้างเยอะแล้วก็รู้สึกมันเหมือนแบบมันมีแรงมันมีพลังมากขึ้นนะคะปีเนี้ย
อย่างปีที่ผ่านมาที่บอกว่าต้องอดทนและต้องเผชิญมันนะ
ค่ะ
เรามีวิธีการจัดการมันยังไง
ก็ใช้เหมือนกับว่าใช้ธรรมะแล้วก็ออกกำลังกายแล้วก็พยายามเหมือนกับว่าเงียบปาก
ไม่ถึง
เงียบก็คือเหมือนกับประมาณว่า เราต้องในสิ่งที่เราเอ่อเหมือนเหมือนเราก็คงจะแบบต้องนิ่งๆเข้าไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเรารู้สึกว่าเอ้ยเรายังไม่มั่นใจที่จะทำอะไรหรืออย่างเงี้ยค่ะเราก็ใช้นิ่งแล้วก็เหมือนศึกษา
เออ
เอ่อเหมือนกับว่าศึกษาหาความรู้ให้มันแบบ ให้ให้มันดีพอให้มันพร้อมก่อนที่เราจะจะพูดหรือว่าเราจะเริ่มทำธุรกิจอะไรอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
เออ แสดงว่าสิ่งที่เราประสบการณ์ที่มันผ่านมามันย้อนกลับมาหาเรายังไงทำให้รู้สึกว่าเราต้องมาเริ่มแบบนิ่งต้องเริ่มธรรมะเข้าช่วยหรือ
อืม จริงๆแล้วเนี่ยคือเหมือนสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นเหมือนกับว่า เขาเรียกว่า เหมือนเหมือนเป็นเหตุการณ์ล่วงหน้าเหมือนเป็นปัญหาล่วงหน้าอุปสรรคล่วงหน้าที่เราเจออะไรประมาณเนี้ยซึ่งมันดีมากที่มันเข้ามาก่อนทำให้เราเหมือนกับว่าเรียนรู้ว่าอ๋อเดี๋ยวถ้าเราทำสิ่งนี้ไปเนี่ยเราจะเจอปัญหาแบบนี้นะมันได้เข้ามาก่อนให้เราได้แก้ไขก่อน ก่อนที่เราจะพร้อมเปิดตัวทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเราได้เรียนรู้ข้อเอ่ออุปสรรคปัญหาอะไรทุกอย่างครบหมดแล้วทีเนี้ยปีเนี้ยเรารู้สึกว่าเรามั่นใจละที่ในเรื่องที่เราตั้งใจจะทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างเรื่องงานหรือว่าเรื่องธุรกิจของเราหรือว่าเรื่องการดำเนินชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรารู้สึกว่าเรามั่นใจมากขึ้นว่าเราจะเลือกเส้นทางไหนจะเลือกทำอะไรอะไรประมาณเนี้ยค่ะเหมือนมีจุดยืนมีโฟกัสมากขึ้นมีเป้าหมายมากขึ้น
ก่อนจะนิ่งมัน fail มันบอกกับตัวเองไงพอมัน fail แล้วมันเลยต้องแบบฉันต้องนิ่งแล้วว่ะ
ก่อนจะนิ่งพี่ก็ซิ่งมาก่อนไม่ใช่
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่
รู้สึกไงพอมัน fail แล้วมันต้องถึงนิ่งในตรงนั้นน่ะมันต้องบอกตัวเองไงฉันไม่น่าพูดไปหรือว่าฉัน
<laughs> อันนั้น เออ ค่ะจริงๆด้วยส่วนตัวแล้วเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้าง ไม่พูดเยอะไหมหรือว่าก็ไม่พูดเยอะคือประมาณว่าเป็นคนเออไม่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นส่วนตัวจะเป็นคนที่
ถามพี่เหรอหรือว่า
พูดน้อยแล้วก็จะค่อนข้างคิดไตร่ตรองก่อนที่จะพูดอะไรออกไปอะไรประมาณเนี้ยค่ะ เราก็คือเรียกว่าเราต้องมีสติ
อืม
ในทุกๆขณะในในในทุกเรื่องที่เราจะพูดหรือจะอะไรออกไปเพราะว่าบางทีเนี่ยเราพูดสื่อสารแบบนี้แต่ว่าอีกคนนึงคนที่รับฟังเนี่ยเขาได้ได้รับสารไปแล้วตีความเป็นอีกอย่างหนึ่งก็มีเราอาจจะมีเจตนาหรือว่าไม่ได้มีเจตนาแต่ว่าคนตีความเนี่ยเขาก็ไปตีความอีกแบบหนึ่งเข้าใจอีกอย่างหนึ่งก็ได้มันก็เป็นการที่เกิดความเข้าใจผิดกันเกิดขึ้นได้เงี้ยค่ะแล้วก็เลยคิดว่าเอ้ยเราต้องมีสติอยู่ตลอดเวลานะแล้วก็ยิ่งปีนี้ก็ยิ่งต้องแบบจะทำอะไรหรือจะพูดอะไรเงี้ยค่ะก็ต้องระมัดระวังคำพูดแล้วก็ต้องมีสติอยู่เสมอเพราะว่าเมื่อกี้ก็เพิ่งไป กราบสมเด็จมานะคะท่านสมเด็จก็บอกว่าเตือนเรื่องระวังคำพูดด้วย
แต่ว่าปีนี้เป็นแบบว่า
อืม
New แม็กกี้เลยโฉมใหม่อะไรอย่างงี้
New Maggie ใช่ก็โฉมใหม่แบบสับ
อ่า
สับเพสับตา
ไม่ใช่คนละเรื่องคนละอันนี้ละค่ะ
อ๋อคนละ
ท่านโอเคแล้วค่ะ
คนละอันคนละอันคนละสับอืมก็จะแบบว่า ปีนี้ก็คิดว่าจะมีผลงานหรือว่าจะมีหน้าที่การงานที่แบบคิดว่าปังๆแล้วก็มีอะไรที่แบบ ใหม่ๆมีอะไรมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะได้เห็นอะไรแบบการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นในปีนี้
อืม
ย้อนกลับไปเมื่อกี้นี้ที่บอกว่าสมเด็จทักอะไรเงี้ยเราแสดงว่า เรารู้สึกไงบ้างที่ท่านทักขึ้นมาแสดงว่าก่อนหน้านี้เราเป็นคนพูดแบบ
ไม่จริง ไม่ จริงจริงจริงแล้วอ่ะคือคือท่านน่ะก็คือดูดูดูวันเดือนปีเกิดอะไรให้ใช่ไหมคะก็คือดูท่านเอ็นดูแล้วก็เมตตาแม็กกี้มากๆแม็กกี้ก็จะไปกราบท่านทุกๆปีวันเกิดอยู่แล้วแล้วก็ในเนื่องโอกาสสำคัญทีเนี้ยท่านก็ทักมาว่าเอ้ยพื้นดวงเราเนี่ยนอกจากจะมีเรื่องแบบกระเพาะอาหารระบบย่อยอาหารแล้วเนี่ยอ่ะอันนี้ถูกต้องกับเรื่องฟัน
รู้เลย
อ่าเราก็แบบหนูแบบหลวงพ่ออะไรเงี้ยหนูไม่เคยมีปัญหาเรื่องฟันนะอะไรอย่างเงี้ยหนูปกติฟันหนูแข็งแรงมากหลวงพ่อก็เลยยกตัวอย่างขึ้นมาว่าอ่าเคยมีท่านท่านหนึ่งพลพลอะไรต่างๆเงี้ยหลวงพ่อก็ทักแบบนี้เลยอ่าว่าโยมระวังเรื่องฟันนะสักพักออกจากวัดไปปุ๊บเจอทางนี่ค่ะเจอหลุมเจอบ่อรถเบรกเอียดฟัน
ปัญหาเหรอ
ฟันหัก ฟันกระแทก
อ๋อ
เคาน์เตอร์ข้างหน้าฟันแตกหมดเลยเราก็เลยบอกโอ้หลวงพ่อสาธุ
อ่ะแล้วของแล้วของแม็กกี้ต้องระวังยังไงอ่ะเรื่องฟัน
เรื่องฟันคือเหมือนกับว่าหนูก็ไม่แน่ใจว่าเรื่องเรื่องฟันจะเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าเราเดี๋ยวหนูว่าตั้งใจว่าจะไปแก้เคล็ดก่อนจะไปทำฟัน ทำก่อนเลย
ไปฟอกฟันไปอะไรอย่างนี้
อ่าอาจจะแบบฟอกฟันแบบหรือจะดูเรื่องแบบวีเนียร์หรืออะไรประมาณเนี้ยค่ะคือคิดไว้อยู่
อืม
ค่ะ
เอาแก้เคส
แกเคสทำวิธี
อาจจะแก้แก้
อ่ะแล้วเขามี
แก้เคสเหรอ
แก้เคล็ด แก้เคล็ด
เขาเตือนเขาเตือน
ไม่อย่างนี้
แก้
มาอย่างนี้เขาเตือนมาอย่างนี้
กัน
ใช่
แล้วเขามีแนะนำยังไงบ้างให้ระวังในอายุที่จะเกิดวันเกิดพรุ่งนี้เป็นต้นไปต้องนอกจากเรื่องฟันแล้วต้อง
ค่ะ จริงๆหลวงพ่อเนี่ยคือเมื่อตะกี้นี่เลยนะคะเอ่อบอกแนะนำให้เปลี่ยนชื่อด้วย
อ๋อ
ซึ่งเกิดมา เอ่อพรุ่งนี้ก็สามสิบสองปีใช่ไหมคะ คือไม่ไม่เคยคิดที่จะเปลี่ยนชื่อมาก่อนเลย เพราะว่าเราก็เชื่อว่าอุ๊ยคุณพ่อคุณแม่ตั้งให้คุณปู่ตั้งให้อย่างเงี้ยค่ะ
พ่อแม่
ก็อ่ะเราก็อิงชื่อนี้มาตลอดอะไรเงี้ยค่ะ ก็ไม่ได้มีอะไร แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นปัญหาในชีวิตเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ แต่พอหลวงพ่อทักก็อุ๊ยเชื่อ
เขวๆเหรอเริ่มเขว
เชื่อ
อ่า
ก็เชื่อค่ะ
อันนี้ก็คือไปอำเภอเลยเหรอ
อ่าแต่ว่าจะเปลี่ยนเหรอคะ
ล่าล่าสุดก็คือนัดในอำเภอแล้ว <laughs> ใช่
จริงเหรอ
อ้าวแสดงว่าแสดงแสดงว่าหลวงพ่อให้ชื่อมาแล้วเหรอ
ให้ชื่อใหม่แล้ว
โอ้สับโอ้ยพรุ่งนี้เขาไปจดทะเบียนสมรสก็คือเราก็จะไปเปลี่ยนชื่อ
เปลี่ยนชื่อ
ค่ะ
จริงเหรอจะเปลี่ยนพรุ่งนี้
จริงเหรอ
เราก็จะเปลี่ยนชื่อก็เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนว่าเปลี่ยนเปลี่ยนได้วันไหน
เลยเหรอ
อ่าฮะ
อ่ะไม่งั้นชื่อที่ท่าน
อืม
บอกบอกได้ไหมคะว่าชื่อ
มามันมันมันส่งเสริมด้านไหนบ้าง
ใช่
กับชื่อใหม่
ดีมากชื่อนี้ไม่มีใครไม่มีใครชื่อนี้ในโลกคือเป็นหนึ่งเดียวเท่านั้น universe
อืม ออกเสียงยากไหมคะ
ไม่ยากค่ะ
อันนี้เราสามารถบอกได้ไหมหรือว่ายัง
แต่เขียนยากนิดนึง เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่บอกดีกว่าเพราะว่ายังไม่ได้เปลี่ยนไงขอเปลี่ยนก่อน
อ่าอ่าอ่า
อ่ะถ้าเขาบอกเปลี่ยนแล้วชีวิตเราจะไปในทิศทางไหน
ดีกว่า
อืม
ก็คือจะแก้จะจะแก้เรื่องเหมือนกับว่า แก้แก้จากชื่อเก่านะคะให้ให้ดีขึ้นแล้วก็จะเป็นเรื่องของความร่ำรวยเจริญมั่งคั่งชื่อเสียงคือเป็นความดีงามทุกอย่างแก้แก้ไขในข้อเสียทุกอย่างหมดเลยจะดีดีมากๆคือจริงๆแล้วมัน
อ่ะแล้วชื่อเก่าเขาบอกว่าเป็นอะไรมันมันมันเป็นติดขัดตรงไหน
มันชื่อชื่ออะค่ะชื่อไม่ได้ไม่ดีชื่อความหมายดีมากแต่ว่ามันหลายๆองค์ประกอบอย่างเช่นมาบวกกับวันที่เราเกิดหรือว่าแบบ
เออ
อ่า
ไม่ลงตัว
เดือนหรืออะไรเงี้ยค่ะมันก็จะแบบว่าเอออาจจะ อยากให้ดีกว่านี้อะไรเงี้ยค่ะเปลี่ยนให้มันดีกว่านี้ไหม
อืม
อ่าซึ่งสามสองคือแบบใหม่แบบสับ
อะไรเงี้ย สับ
อืม
คือถ้าเป็นคนให้เองเลยหรือว่าเราเอาไปให้ท่านเลือกหรือว่ายังไง
ท่านให้เลยค่ะคือไม่ไม่ได้ขอจริงๆเป็นคนที่ไม่ได้ชอบดูดวงอยู่แล้ว
อืม
คือแต่คุณแม่เนี่ยจะเป็นคนที่เอาดวงเราไปเช็คกับทุกสำนักอะไรเงี้ยแล้วก็
ค่ะ อ่าอ่าฮะ
เออดูอีกแล้วอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยอยากเปิดดวงเท่าไหร่แต่ว่าวันนี้ก็คือท่านเมตตาท่านก็ทักมาเองเลยอะไรเงี้ยค่ะว่าอ่ะวันเกิดอ่ะเกิดวันไหนอะไรยังไงท่านก็ทักเลย
อืม
ว่าต้องเปลี่ยนชื่ออย่างเงี้ย
อันนี้คือถามได้ไหมว่าเป็น
อืม
นอกรอบไปแล้ว
พระที่ไหน
อ่าท่านสมเด็จ เดี๋ยวหนูขอเดี๋ยวหนูพูดชื่อผิด
เอานอกรอบก็ได้นอกรอบก็ได้
วัดวัดก็ได้
สม
วัดอะไร
วัดวัด
อ่ะอ่า
วัดอะไร
วัดอะไรบอกได้
วัดโพ
วัดโพ
ใช่ป่ะ อ่าใช่วัดโพ
อ่า อ่ะอ่ะขออนุญาตถามเมื่อกี้ค่ะเจอเจอที่แล้วก็คือพยายามจะถามเรื่องพี่พลอยนิดนึงขออนุญาตอัปเดตค่ะเรื่องพี่พลอย
อืม คะ อ๋อพี่พลอยเหรอคะ
พี่พลอย
พี่พลอย
อีกแล้ว <laughs> อืม
เอ่อขอขออนุญาตนิดนึงว่าตอนนี้คือสภาพจิตใจเขาเป็นยังไงบ้างเพราะว่าพี่การเองก็ยังอยู่ด้านในตอนนี้
อืมตอนนี้บอกเลยว่าไม่ทราบเลยเหมือนกัน
อืมได้ได้ได้พูดคุยกับพี่พลอยบ้างไหมคะหลังจาก
ไม่ได้พูดคุยเลย
ที่ อืมได้เจอไหมคะ
ไม่ได้เจอเลยค่ะ
อ่าแล้วแก๊งแม่แม่อัปเดตยังไงกันบ้าง
อืม
อืมแก๊งแม่แม่น่าจะเจอกันอยู่แต่ว่าไม่หนูไม่ได้เจอเลยค่ะ
อืม แล้วเรามีส่งกำลังใจให้ยังไงบ้างเพราะด้วยความที่ ฝ่ายคุณก็ยังเป็นห่วงพลอย
ค่ะ ก็มีแต่ส่งกำลังใจให้ตั้งแต่ช่วงนั้นอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้คุยเลยค่ะ
อืม
อ๋อแสดงว่าตั้งแต่วันนั้นที่เราเคยให้สัมภาษณ์ไปเราก็ไม่ได้คุย
ยังไม่ได้คุยเลยค่ะ
อืม
เราอยากอัปเดตไหมล่ะครับหมายถึงตัวเราเองอยากอัปเดตกับพี่เขาไหมว่า พลอยเป็นยังไงบ้างอะไรแบบนี้
อ๋อแต่ว่าล่าสุดมีเอ่อแม่แม่ชวนทำบุญกันค่ะ
อืม
ที่ที่อัปเดตล่าสุดคือชวนทำบุญกัน
เออ
แล้วก็นอกนั้นไม่มีอะไรค่ะ
อืม แต่คือแม็กกี้ก็ยังอยู่ในกลุ่มกับแก๊งคุณแม่คุณ
อยู่อยู่ด้วยกันแต่ว่าด้วยความที่ว่าตอนเนี้ยแม็กกี้ยุ่งมาก
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็คือเพิ่งไปต่างจังหวัดมากับพี่พี่ท็อปพี่ไทยด้วยแล้วก็มีขายของช่วงนี้แล้วก็ถ่ายละคร
อืม
อืม
ถ่ายละครแน่นมากๆก็มีแค่ว่าเราคุยกันแค่ในกลุ่มให้กำลังใจกันค่ะ
อืม ก็คือรับทราบในเรื่องที่เราอัปเดตกันในกลุ่มอะไรอย่างนี้
ใช่ ค่ะ
ก็คือขออนุญาตคือพลอยก็ยังอยู่ในกลุ่มนั้นอยู่ใช่ไหม
ค่ะตอนนี้ก็มีแต่ชวนกันทำบุญ
อ๋
อืม
แต่เขาก็
<laughs> ใช่
อ
ตอบ
เหมือนทำบุญต้นปีอะไรเงี้ยค่ะ
แต่เขาก็ตอบในกลุ่มปกติ
react กลับมาหรือ feedback กลับมาในกลุ่มเขาก็ตอบเหมือนปกติไหมหรือว่ายังไง
ก็ อืมแค่ชวนทำบุญอย่างเดียวค่ะ
อืมตอบน้อยลงแปลว่าตอบน้อยลงกว่ากว่าที่
อืม จริงๆในกลุ่มก็ไม่ค่อย active แล้วตอนนี้
อืมเพราะแม่ก็ติดให้นมลูกอย่างนี้เหรอ
อืม หนูก็ไม่ทราบเหมือนกัน
ไม่ใช่เขาเป็นแก๊งแม่แม่ไงเพราะนี่นี่ยังไม่มี
หนูก็ไม่ทราบหนูก็ไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่า
นี่ยังไม่มีลูกเลยคุยกับแม่ลูกคุยกับแก๊งแม่ไม่ได้ใช่ไหม
หนูไม่ได้คุยเลยค่ะยังไม่ได้คุยเลยเหมือนกัน
อืม พอไม่งั้นพี่ขออนุญาตถามเออกลัวคนมองไหมว่าพอมันเกิดการนี้แล้วเหมือน โทษนะกลุ่มแตกอืมรู้สึกไงไหมหรือว่ามันก็ยังเป็นเหมือนเดิม
อืม
หมายถึง
เพราะคนแบบกลัวกลัวว่าเออเพื่อนจะอาจจะไม่
เพื่อนๆคนรอบข้าง
อืม
อยากเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะกลัวถูกมาพูดถึงอะไรอย่างเงี้ย
เออ คนก็เลยมองว่ากลุ่มแตกหรือเปล่าหมายถึงว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเมื่อกี้พลอยบอกว่ามันยังเป็นรายกลุ่มเหมือนเดิม
แล้วก็ active ที่บอกเมื่อกี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
อืมเอาแม็กกี้เออใช่ไหมยังเป็นเหมือนเดิมทุกอย่าง
ค่ะยังดีเหมือนเดิมค่ะ
อื
อืมคนมักจะบอกว่าพี่พลอยเองเขาเก็บตัวอยู่ที่บ้านเงียบๆอะไรแบบเนี้ยมันเป็นแบบนั้น
ม
ไหมอ่ะ
อืมอันนี้หนูไม่ทราบจริงๆ ค่ะแต่ว่าหนูว่าแม่เขาน่าจะสบายดีอยู่ค่ะ
อืม แล้วเขาไปล่าสุดเขาที่เขานัดกันไปทำบุญเราจะไปด้วยใช่ไหมคะ
ก็หนูยังไม่แน่ใจว่าจะไปได้ไหมแต่ว่าคือก็คือเหมือนกับว่า
งาน
มีรายชื่อมีรายชื่อคนทำบุญกันแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เป็นแบบหลายคน
ก็
คิวยาว
คน
คือทำบุญประ
ไหมคะ
คนร่วมทำบุญกัน
จำปี
ทริปยาวไหมคะแบบแบบวางไว้หลายทริปไหมคะกับการทำบุญเนี่ย
เยอะค่ะ
หรือว่าทำกันบ่อยไหม
อืม ทำกันบ่อยค่ะคือไม่ไม่คือทุกคนนะคะพี่ๆทุกคนก็เวลาใครมี
งานบุญ
มีงานบุญอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เราก็จะแบบเอ้ยร่วมกันทุกคนร่วมกันหมดเลย
แจ้งมา แต่พี่พลอยเขาได้ออกไปร่วมทำบุญกับเขาด้วยไหม
ค่ะ
พี่พลอยได้ออกไปร่วมบุญกับเขาด้วยไหม
ปกติร่วมกันอยู่แล้วค่ะ
ก็
อืม
ร่วมกันที่ผ่านมาร่วมร่วมบุญกันตลอดค่ะ
คือไป
อย่างอย่าง
คือเขาไม่ได้ปิดตัวไม่ได้เก็บตัวใช่ไหม
ตอนเนี้ยตอนเนี้ยหนูไม่ได้เจอแม่เขาเลยจริงๆค่ะหนูเลยไม่ทราบจริงๆใช่ค่ะหนูยุ่งมากจริงๆต้นปีถึงบอกว่าเป็นต้นปีที่แบบเออมันเราเราดีใจที่ต้นปีเรามีงานเข้าเยอะ
อืมเพราะด้วยความที่หนูยุ่ง อุ้ยแล้วถ้าเปลี่ยนชื่อไม่ยุ่งกว่านี้เหรอลูก
นั่นน่ะสิ
ถ้ามันจะปังขนาดนี้อะ
ไม่แต่ยุ่งแล้วขอแบบร่ำรวยด้วยได้ไหมคะ
เออ อ๋อยุ่งแล้วก็มีเงินเข้ามาด้วย
ขอแบบมีเงินด้วยนะคะ
ตบไหล่ไม่เอาอย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อ
งานบุญ
งานกุศลเหรอ
งานการกุศลไม่เอา
งานบุญงานบุญ
อย่างนี้เหรอ โอเคขอบคุณ
ขอบคุณมาก
งานยิ้มแย้ม งานทำบุญ
โอเคขอบคุณคร
ขอบคุณมากค่ะแม็กกี้
ขอบคุณ
ับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
มากนะคะ